เราไปกินเขาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาน้องมะลิสวัสดีจ้าน้องมะลิสวัสดีจ้าอุ้ยเป็นงามครับเอานี่ตาซื้อ ขนม เอาซื้อเอาขนม เออ เอาได้ขนม
อาจารย์
นี่พี่น้อง
เอาตังเลย
เอาว่าเป็นหยังย่างไปทันละให้ให้น้องถือรถ
ตังนะ
อ่าโธ่ ได้ขนมบักลายเลยอุ้ยหลาว่าหนาวถึงว่าจะเสียเงาลูก
ไม่ใช่เสียฉันแล้ว
เนื้อบ่หนาวเด้อ
หนาวเด้อ
อุ้ยตาวีบ่ขึ้นหนาวคักแน่แท้
นี่ก็หนาวแล้ว
ฮะ
นี่ก็หนาว
หนาวแล้ว โอ
ไง้
ย เศร้าขั้นเลยตีแขนน่ะแขนไปถืออีหยัง
ฮะ
ที่ว่าเป็นตุ้มไว้ลูก แขนถืออีหยัง
ถึกนุ่ง
ขั้นเดี๋ยวตะกุย ขั้นน้ำอีหยังอะขั้นกองงงง
คันไข่
ขั้นไข่
เดี๋ยวเสีย
นมนั่นตาวีซื้อนมมาให้กับอันปีโป้
เดี๋ยว
อีหลากินเป็นบ่ ปีโป้ให้ตะกุยเปิดให้ ไอ้ตะกุยเปิดให้ตาวีข้าจับของอยู่
ใช่ นี่
อืม
ว่ากินขนม
อืม
บอกกับตาวี่กันไหม
อืม
เอาไว้ก็มันคอให้
อืม
บ้อง
เออเปิดให้น้องอันนึง เปิดให้น้องอันนึงก็ได้ อืมให้ตาเปิดให้เอ้ยอีหลากินฮอดตาวีบ่
คิดฮอด
คิดฮอดแห้งบ่ เออเมื่อวานนี่เห็นอีหลาได้ยินเสียงอีหลาดีใจเว้ยโทรไป
โอ้ แม่
กินน้องมือแซ่บบ่ เอ้ยแซ่บบ่ แซ่บบ่ เอ้ย
บ้า อย่าหอยอย่าอย่าบังเงินวันนั้น
อืมเอาถือไปคุณถือไปหายายคุณ อืมโอ้ตั้งไว้โอ้ยหลาเอาตั้งไว้ โอ้นางฟ้าน้อย น้องมะลินางฟ้าน้อยเห็นบ่
แม่
เอ้ยแม่นว่าท่าน ไอ้หลาบ่ได้เป็นเทวดาเด้อ
เออ
เทวดาก็บ่เป็นเตะเป็นแต่นางฟ้าเตะ
อืม
เป็นแต่นางฟ้าแม่นบ่ลูก เอ้ยเสียเขียนยาวครับบ่ใส่ตะกุยบ่ใส่เขียนยาวให้หลานลมหังพัดวือๆอยู่ พี่น้องหนาวหนาว
เริ่มหนาวหนาว
เออลมหนาวเนาะลูกเนาะ
อืมเอ๊ะไม่เห็นกล่องเลยอ่ะ
นี่เด้เห็นเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าเห็นพุ่นเห็นบ้านตาแดงบ่พูดบ้านตาแดง
ไม่เห็นกล่อง
บ้านตาแดงเห็นบ้านตาแดงบ่พุ่นบ้านตาแดงพุ่นเห็นยายบ่พุ่นยายสับนั่นปกปกอยู่พุ่น พูนยายสับนั่นปกปกอยู่พุ่นแหมเบิ่งดีๆนั่นนั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่
เฮ้ย
เห็นบ่พุ่นพุ่น
เห็น
เออ ยายสับนั่นปกปกอยู่ คิดฮอดอีหล่าก็เลยมาเล่นนำอีหล่ามื้อนี้ซื้อขนมมาฝาก เรียกว่าสิบ่มาแล้ว ตาหนาวว่าสิบ่มาแล้ว
นั่นหยัง
ฮะ
นั่นหยัง
มาหาอีหล่าตัว เอาเด็กมีหลาจะซื้อขนมมาฝากอีหลาจ้ะ
อืม
ดีบ่
เนี่ย
เออดีแล้วเนาะตามากก็จะซื้อขนมมาฝาก
อืม
หนาวแห้งสองสามมื้อตาจะกลับบ้านมื้ออื่น ตาวิ่งกลับชุมแพมื้ออื่นบ่ไหวดอกหนาวแห้งไปเปลี่ยนเสียเปลี่ยนผ้าใหม่ก่อน
นะ
อืม อีหลานเป็นจังไดเกาะ
ฮะ
ฝันบ่
ฝัน
<laughs> ฝันกันพี่น้องเอ้ยโง่ความความฝันพี่น้อง นะครับ คันแอดบ่ถามน้องก็บ่เว้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องก็สิว่าแอด ทวีคนเดิม
โอ้ย
คือเว้าหลายเสียเขาสิว่าอีก คันบ่ถามบ่สอนน้องน้องก็บ่เว้าพี่น้อง นะครับ แซ่บบ่
แพ้
น่ะถ้าเขาถามเฮาน้องเขาตอบเฮาเด้อพี่น้อง
ว่า
เบิดแล้วเอาจิ้มบัดเนี่ยเอาไหม อืมเอาไหมเดี๋ยวค่อยกินอีก เดี๋ยวค่อยกินอีก
เอาไว้นี่ก่อน
อืมไว้ตะโกยเปิดให้อืม อีหลาบัดนี้ ฝันว่าจังไดมื้อนี้
ฮะ
เมื่อคืนฝันว่าจังได
ฮะ
เมื่อคืนอีหลาฝันว่าจังไดลูก
ฝันเทพตา
ฮะ
เทพตาลงมาได้ว่าบุญกระจับปีนะ
นี่นี่นี่ ตะกุยอยู่ดีส่งฝันว่าจังไดก็
ได้ฝันว่ากระจับปีก็
มาบอก ตะกุยลี่แล้วฝันว่าจังไดก็เร็วๆฝันว่าจังไดเร็วๆฝันฝันว่าจังไดก็
นี่นี่ ตา
ลงมาสิ
ลงมา
เมื่อคืนเนี่ย
ตากุยสิ
เทวดาลงมาว่าจังไดบ่บอกอีหลาสิ เนอะ
อืม
เท
แมน
เทเทวดาลงมามาอั่นบอกอีหลาตัวเลขสิลูก
เขียนเลขดูเขียนเลข
นะ
เขียนเลขดู
เฮ็ดเลขเดี๋ยวหื
อันนี้อีหยังนี่
กระดาษลูกเบิ่งมาพี่ มาพี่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 
โอ้ย ตามคน
อืมตามคนเลยล่ะ เอาเฮ็ดเลขเฮ็ดตัวใดเลข อืม
ยี่สินั่ง
อืมนั่ง เขียนดูเลข เขียนเลขตัวใดสิเขียนตัวเลขตัวใด สิเขียนตัวเลข
สิบเก้า
หืม
สิบเก้า
จะเขียนแต่สิบเก้าแม่สิบเก้าไม่ออกหรอแม่
ออกเรียกกระสร้างมันเถอะ
เอาบัดนี้ ออก พวนอ่ะป้าพี่น้องออกแล้วก็สร้างมันถอสั่นโอ้ยมันบอกเก่งคักเก่งแน่ลูกผู้ใดก็รอกกระเดียดเสีย
ลูกตาแดง
โบ้ย
เต้าตางกุย
ลูกอาจารย์คุยกับตาแดงเสีย
อ้า วแล้วยังนะ
หนาวเออลูกอาจารย์คุยกับตาแดงมันวะ
อืม
อืมเก่งเสีย
มันทันแล้วนี่
อืมนี่ล่ะจะเขียนสิลูก เขียนตัวเลขเด้อ เอาจะให้เขียนบัตรให้พี่น้อง
ใช่หลักสิบเข้า
เอา ให้น้องเขียนมาให้พี่น้อง เบิ่งเอาบัตรเนี่ย
ใช่หลัก สิบเก้า
ใส่
สิบเก้าไง
เลขอีหยังแน่น่ะน่ะ
สิบเก้านะ
สิบเก้ายังไงใส่เว้นเลขเลขที่ออก งวดนี้แหมมันจะออกตัวใดเขียนให้ตาเบิ่งดู เอาพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อบัดนี้
เนี่ยมันครบมันนี่เด้
ออกอยู่บังใด ใส่
ตาแดงวิน
อยู่ อยู่บังใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งดูเขียนให้
ตาแดงวินตาวี
เขียนให้ตาเบิ่งดูมันออกบังใดลูก
ออกตรงนี้ชิเก้า
อืม เลขศูนย์ตัวนั้น
เอาเลขศูนย์บ่ เย้
อืม
เลขศูนย์
อืม
แปด
อืม
ศูนย์เก้า
อืม อืม
เจ็ดเจ็ด
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แปด
เอฟ ซี หัง ว่าอยากให้น้องเขียนอยากให้น้องเขียนผมก็ตามใจพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็ ว่าก็ให้น้องเขียนไว้น้องเขียนเพิ่นว่าอีกแหละพี่น้อง นะครับปิดไว้โลกบัดนี้มันสิถือมือ
โอ้ยไปถึงตัว
เขียนแล้วแล้วก็ปิดไว้บัดนี้มันสิมันสิเบิด
เดี๋ยว
เอาฟังใด
ทางนี้ทางนี้
เอาฟังนั่นออก เขียนตัวงามๆตัวเลข
ผู้ใดกัน
เฮ้
ใครกัน
เอา
เหนื่อยเอาแข็งแล้ว
อืม เขียนตัวงาม
นี่ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ไถเขียนในศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เฮ้ยศูนย์แปดเก้าที่บอกคนหลายตัวที่เนาะ
ศูนย์แปดเก้านี่ นี่ช้างโตเลย
ฮะ เออ เอาพี่น้องนะครับตามใจพี่น้อง เอฟ ซี ผู้อันว่าน้องจะเขียนเป็นหยังบ่ให้น้องเขียน นะครับน้องก็เขียนเสียแล้วพี่น้องแต่ว่าตัวเลขน้องก็บอกตัวเก่า นะครับตัวเก่าเก่าแหละพี่น้องนะครับตัวที่น้องเคยบอกแล้วล่ะตัวที่เขียนในกระดานนะพี่น้องเด้ออันนี้น้องเขียนเล่นซื้อดอกพี่น้องเนี่ยตามภาษาเด็กน้อย
เนี่ยมันครบนี่เด้เนี่ยมันครบนี่เด้
อะไรก็ลูก
เนี่ยมันครบนี่เด้
เตี้ย
เออ
เออ
หาแนวครบดู
หาอย่างมาครบหาอย่างมาครบ
หาแนว
หาอันใดลูก
หานี่
มีอันนี้เด้อันนี้ทั้งไตมันที่มันจิเลอะมันจิมันจิเปียดทั้งไตทั้งไตมันเป็นเลขเพิ่น
เด้
เลขอืมทั้งไตนั่นนั่นห้องไว้แล้วลูกมันจิเปียดเลขเพิ่น เลขอาจารย์ อาจารย์ลาวีทั้งไต
อาจารย์มาดี
อืมอีหลาเขียนตัวเลขดูป่ะเนี่ยเขียนตัวเลขพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดูเพิ่นอยากเบิ่งคัก
อยากเพิ่งหยัง
อยากเบิ่งตัวเลขอีหลาเขียนตัว
ใช่นะ
อืมเขียนลงหัน ตัวใดฉันเด้
ทางดวง ยี่สิจับ
เอาจับคืนบ่เนี่ยเขียนแล้วก็จับคืนเว้ยมารู้จักความแห้งเอาพี่น้องเว้ยเรียนแบบตะวีคักว่าเพิ่นจะเป็นพี่บูยูทูบเบอร์เขาได้บุ เขียนแล้วจับคืนท่านว่าเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นเขียนเองเด้พี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นะครับนี่ตัวเลขน้องเออตัวใดแน่
สิบเก้า
สิบเก้า ไม่จะออกดูทีเนาะสิบเก้า
เอาดูแล้ว
เพิ่นอ่ะโอ้ยมันจะออกดูทีเนาะสิบเก้า
เขียนไป เขียนไหม
เห็นไหม
เขียนไหม เขียนไหม
อืม
เอา ยีขึ้นหนังเขียนมา
อืม น่ะเมียบแล้วบัดพี่น้อง เอาเมียบเขียนแล้วคักปัญญังบัดเนี่ยหลานตะกุยอ่ะ แม่มันอาบน้ำไปแล้วตะกุย น้ำท่านอาบ <laughs> พี่น้องนะครับมีเขียนเลยน้องมะลิพี่น้องโอ้ยมันคักเป็นเนี่ยนะครับ เอาเด็กน้อยนางฟ้าน้อย นางฟ้าน้อยพี่น้องมื้อนี้มาหาน้องมะลิซื้อขนมมาให้นะครับพี่น้องเรียกตนน้องจากซอยข้าก็ต้มขนมทักมาหาแอตวีคนเดิมเด้อนะครับซอยน้องพวละร้อยสองร้อยก็ยังดีนะครับ
นี่เขาว่าเขาอันนี้ดิ
อืม
นี่เขาว่าเขาอันนี้
อืม
นี่เขาว่าเขา
เด้ อ่ะ
นี่เขาว่าเขานี่ดิ
แม่นบัดนี้พี่น้องเบิ่งน้องนอนในกับพื้นเลยพี่น้องนะครับเอาตามใจพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับว่าพี่น้องอยากให้
อาจารย์คุยเลย
อาจารย์กวยบิลลี่แล้วหนาวแห้ง
พูดเด็ก
อืมหนาวแห้งอืม
เห็นเพื่อเกิด
อืมเห็นตะเกือบละเอาตัวเลขแนวทางซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนะครับมาติดตามมาเล่นน้ำนองมาลีซื้อได้ทายถ้ำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้โชว์น้ำกันนะครับหวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขก็เป็นตัวที่น้องบอกครั้งแรกเลยพี่น้องเด้ออันนี้พี่น้องอย่าไปใส่ใจเด้อนะครับน้องก็เขียนนั่นสิล่ะเพราะว่าน้องเคยเขียนน้ำผมหลายเชื่อแล้วนะครับเดี๋ยวปีเขียนเล่น
แม่มาคอมันนี่ดิ
แล้วน้องเขียนเล่น ครับ
แม่มาคอมันนี่ดิ
เออเนี่ยหันแล้วลูกจังไต่พุ่นล่ะวันนี้น้องก็เขียนเล่นให้ซิพี่น้องอย่าไปใส่ใจตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อใส่ใจบางที่เขียนในกระดานที่ยกให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตามที่ออกมานะครับให้พี่น้องเสียนะครับผู้ที่มาติดตามให้ผู้
แต่ไม่เห็นน้องเอ็นนี่เห็นน้องมะลิเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวไม่เห็นแล้วนั่น
ไหน
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วอีหลาอยู่ฟังฟรีก็ไม่เห็นแล้ว อืม
ทางไหน
อีหลาอยู่ฟังฟรีก็ไม่เห็นแล้วนะกล้องมันหันเพื่อพุ่นเนาะกล้องหันไปทางพุ่นอืมหนาวอีหลาต้องไปอยู่พุ่นพูนไปทางพุ่นนานหนาว
เห็นบ่บัดนี้
นานนะ เห็นเลยแหละว่าจะงามเลยเอาพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวเขียนตอนเลยนี่
ให้ ให้เห็นน้องมะลิเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยากเห็นน้องเขียน
เขียนอันนี้
ไปเขียนก็จังสั้นล่ะพี่น้องนะครับตัวเลขเพื่อนก็ให้ตัวเก่าแล้วล่ะนะครับตัวนี้อย่าไปใส่ใจนะพี่น้องเด้อตามที่ผมมาติดตามน้อง
ให้เพิ่น เบิ่งตัวนี้ ให้เพิ่นเบิ่งตัวนี้เลย
เพิ่นก็เขียนแบบมีตะใดพี่น้องนะครับเขียนเล่นว่าก่อนๆเพิ่นก็เขียนเล่นแบบที่ล่ะพี่น้องนะครับ
ให้เพิ่นเบิ่งตัวนี้ สีแดงดิ
แต่ว่าตัวเลขที่เอาแน่นอนก็คือ
สีแดงดิ สีแดงดิ
เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าพี่น้อง
สีแดงดิ ตาเด
หื
สีแดงดิ
สีแดงไม่ต้องเขียนดอกลูกสีแดงเอาสีนั่นล่ะมันสิถือเสียมันสีแดงมันเป็นตะย่านเป็นตะเลียดมันเป็นสีเลียดลูกไม่ต้องเขียนสีแดงเอาสีนั่นล่ะเนาะ
อันนี้มันเปลี่ยนมือ
อืมปิดไว้ลูกก่อนปิดไว้
เปลี่ยนมือเหรอ
ปิดไว้เร็วๆปิดไว้อืมปิดไว้
อ่ะ มันสี
อืม
เปลี่ยนมือคือสีสีตาแดง
อืม อืม
คือสีในบินละ
แม่ลูกเอาพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะซ้ำนี่เลยพี่น้องเด้ออาติดตามน้องมะลิแล้วน้องมะลิเอาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบา
ติจ้า
บอกบอกฝากพี่น้อง เอฟ ซี อ่าติดตามน้องมะลิด้วยด้วยนะจ้าเร็วๆ ฝากติดตามน้องมะลิด้วยนะจ้าเร็วๆลูก เร็วๆ เร็วๆแน่อีหล่าเร็วๆคนเบิ่งทั่วโลกเด้คนเบิ่งทั่วประเทศฝากติดตามน้องมะลิด้วยนะจ้าเร็วๆเร็วๆ เร็วๆเนี่ยว่าเร็วๆเด้ฝากฝากฝากติดตามน้องมะลิฝากขนมให้น้องมะลิด้วยนะคะเร็วๆ เร็วๆลูกเร็วๆ
ว่าว่าเป็น
เอ้ยว่าบ่เป็นบ่ได้กินขนม เอฟ ซี เพิ่นแล้วนางฟาดน้อยแหม เห็นบ่
ได้กิ
เอา
น
สำหรับคลิปนี้ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าเอายอดมายอดมาสวัสดีจ้า เอ้ยมันจริงแห้งมันลูกผู้ใดหลานผู้ใดบุเอ้ยตายตายจริงแห้งจริงแห้ง อ่ะพี่น้องจบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หิวน้ำ